ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งเนาะค่ะวันนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับนรดเนาะค่ะ นรดนี่ฝันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาเนาะค่ะเพิ่นกับเขาเต็มๆค่ะสี่หกเนาะค่ะ แต่ว่ามางวดนี้เพิ่นกะฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนรดพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนรดสวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะนรด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะณรถค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ได้ยินว่านรดเพิ่นฝันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานรดกับเขาค่ะสี่หกเนาะค่ะกะงวดนี้กะทางทีมงานก็เลยลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนรดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะนรดนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด กะให้นรดเว้า ให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขึ้นสิบแปดค่ำ
ค่ะ
มื้อนี้นะรถก็ได้ไปทำบุญอยู่วัด มื้อนี้
ค่ะ
ไปทำบุญอยู่วัดก็ไป เมื่อเช้านี้ก็ไป เตรียมอาหารไปวัด ไปพ้อหมู่ หลายคนไปพ้อหมู่ผู้ใหญ่เด็กน้อยมีหลายคนหลายแบบ
ค่ะ
บาดนี้ก็ไปพ้อกันก็สวัสดีค่ะก็ทักทายกันยามมื้อเช้า
ค่ะ
ก็ทักทายกันบัด แล้วรถก็เอาแนวกินไปให้เพิ่นใส่ในผ้าแต่งผ้าขาวนะคะ
ค่ะ
แต่งแล้วก็ไปใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็ พอใส่บาตรแล้วก็ลบออกมาบัด ลบออกมา รถนั้นขี่รถมอไซค์ออกมาบัดพอดีก็เลยเลี้ยวเลี้ยวไปเห็นอันมักกะทายก คุณลุงมักกะทายกเพิ่นอยู่กุฏิหลวงปู่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยทักทายเพิ่น อัน ลุง เมื่อก่อนเด้อภาษาอีสานก็สิว่าจั่งซี้นะคะกลับก่อนเด้อเมื่อก่อน
ค่ะ
ถ้าภาษาไทยกลับก่อนหน้าคุณลุงหยังสินะค่ะก็ทักทายกันเมื่อก่อนเด้อ
ค่ะ
หลวงอันมากะทายกเพิ่นก็อยู่กุฏิหลวงปู่นะคะ
ค่ะ
บัดขี่รถไปได้คราวหนึ่ง งาใหม่งาบักใหญ่หนึ่งค่ะส่ำแขนนี่หักลงมา
อ๋อ ค่ะ
นะนรถก็เลยเอ้า อีหยังหนอก็เลยก็เลยงวกงวกไปเบิ่งก็เลยงวกหลังไปเบิ่ง
ค่ะ
งางาใหม่หักลงมาแต่ว่านรกนั้นไปวิทย์ข่าวหนึ่ง
อื ม ค่ะ
นรกเลย ขนขิงลุก
อ๋อ
ขนขิงลุกไปปุ่มเอ้า อีหยังคือเป็นจั่งซี้นอ บัดที่นี่ ก็เลยว่าเอ๊ะสิมีเรื่องมีหยังบ่ก็เลยว่าก็เลยคิดเนาะ ก็เลยเอ้ย ก็เลยคิดคิดบ่สำบายใจ บัดนี้ ก็เลยแงนไปเบิ่งกกไม้ก็ ก็บ่มีหยังแต่ว่างาไม้น่ะมันหักลงมา
ค่ะแต่เป็นงาใหม่ตายเนาะ
ค่ะแต่เป็นงาไม้ตาย
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยขี่รถออกมาก็เลยคิดว่าโอ้เฮาทำบุญถ้าแม่นมีเรื่องหยังก็สิบ่บรรเทาให้เบาบางได้บ่ก็เลยคิดนะค่ะ
อืม
บัดทีนี้ก็เลยนรกก็เลยมาหอนเฮือนมาหอนเฮือนนรกก็อาชีพขายหอมหอมแดงหอมบัวในตลาดนัดนะคะกระเทียม
ค่ะนา นารถก็เป็นแม่ค้าเนาะค่ะ
ค่ะแม่รถก็เป็นแม่ค้าขายหอมนะคะบัดทีนี้
ค่ะ
ก็เลยอันมานั่งเฮ็ดหอม นั่งไปนั่งมาก็เลยรู้สึกว่าอยากนอน
ค่ะ
บัดนั้นเราก็เลยนอนอยู่อู่เนี่ยค่ะอู่ข้างหลังนี่ล่ะ
อื
ก็เลยนอน
ม
ฝันกลางเว้นเลยเด้ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่า เด็กน้อย ที่นรถฝันเห็นวิกรน่ะที่เพิ่นมาบอกเลขนะบอกเลขเขานั่น
ค่ะ ค่ะเด็กน้อยผู้เก่านั่นบ่ค่ะ
ค่ะเด็กน้อยผู้เก่านะ
โอ้ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นใส่สุดบอกงามหนึ่งมา
อืม
บัดนั้นเราก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะมันมันยังเว้นเนาะค่ะมันมันก็สนิทแน่บ่สนิทแน่เพราะมันเป็นยังเว้น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าเพิ่นมาหาใส่สุดบอกงามหนึ่งนรดได้ไปทำบุญทำหยังให้เพิ่นล่ะเพราะว่านรดถือวิกวิกบังหันนี่
ค่ะ ค่ะ
ถือจังๆเลย บัดนี้ อันนี้แล้ว นรดก็เลยอัน เพิ่นก็เลยบอกว่า หนูมาหนูมาขอบคุณงาไม้หักนั่นก็หนูนี่ล่ะหนูนำหนูนำตลอดเพิ่นว่า
อืมเด็กน้อยนี่นำ
หนูนำตลอดเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
บัดนี้เอ้าอันนำเฮ็ดหยังอันนำขอบคุณเพิ่นว่า ที่ทำบุญให้หนูเพราะว่าพ่อแม่หนูนั่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นว่าญาติหนูก็บ่ได้เฮ็ดให้
อืม
บัดนี้หนูสิให้โชคอีกเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกค่ะเด็กน้อย
เด็กน้อยบอกว่าสิให้โชคนะรถ
ค่ะเพิ่นว่าสิให้โชคอีกเพิ่นว่า
อืมค่ะจั่งใดต่อค่ะ
บัดนี้นรกก็เลยว่า อัน อยากได้อีหยังอีกงวดนี้นรกก็เลยถามเพิ่นนะ
ค่ะ
บัดนี้
อืม
เพิ่นบอกว่า อยากได้อัน บัดนี้อยากอยากได้ตุ๊กตาเพิ่นว่าที่แดงเพิ่นอยากได้ ซื้อสุดซื้อหยังถวายเพิ่นหยาดน้ำเพิ่นก็ได้ใส่เรียบร้อยบัดนี้เพิ่นว่าอยากได้ตุ๊กตา
อ๋อ ค่ะ ค่ะมาเที่ยวนี้เด็กน้อยอยากได้ตุ๊กตา
ค่ะมาเที่ยวนี้อยากได้ตุ๊กตา
ค่ะ
เพิ่นมาเที่ยวก่อนเพิ่นบ่มีเสือนุ่งเนาะ
ค่ะมาเที่ยวก่อนเพิ่นบ่มีเสื้อนุ่ง
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอันนรกก็เลยว่าสิให้ตัวใดวิกนี้ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า สามห้าสอง
อ๋อค่ะสามห้าสอง
สามห้าสองค่ะ แล้วก็ เก้าห้า
สามห้าสองแล้วก็เก้าห้า
ค่ะ สามห้าสองแล้วก็เก้าห้า
สองหาง เลขบนนี่สามห้าสอง
ค่ะ
เลขล่างนี่เก้าห้าเนาะนะรถเนาะบาดนี้ตอนที่ง่าไม้หักนั่น
ค่ะ
เลี้ยวไปข้างหลังก็บ่เห็นหยัง
บ่ค่ะบ่เห็นหยัง
ก็อาจจะเป็นเด็กน้อย ผีผู้ที่นรกเฮ็ดบุญไปให้นี่ล่ะเนาะ
แม่น ขนคิงก็ลุกนำแล้วก็ใจก็บ่ดีเนาะก็คิดว่าโอ๊ย
อืม
ใจก็บ่ดีก็คิดว่าโอ๊ยถ้ามีเคราะห์ถ้ามีเคราะห์ก็สิตกถูกเลยตั่วก็คิดว่าจั่งซี้
ค่ะ แต่ว่าตกบ่ถูก
แต่ว่าตกบ่ถูกขี่ไปออกไปน้อยเดียวง่าไม้ก็หักพัวลง
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเอออิหยังสิเกิดมันก็สิเกิดก็เลยคิดจั่งซี้
ค่ะ
อืม
ก็
ก็แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคนรถอีกล่ะเนาะ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นนำเพิ่นว่าเพิ่นนำ
ค่ะ
อืมนำตลอด
ตลอดค่ะนำตลอดเพิ่นว่า
เด็กน้อยนี่สินำติดตามนะรถตลอดค่ะ
อืมค่ะ ฝันกลางเว็นเลย
ค่ะฝันกลางวันเลย
ฝันมื้อวาน
ฝันมื้อนี้ล่ะค่ะมาแต่วัดเพราะว่ามื้อนี้ไปทำบุญมื้อนี้แป้ดค่ำ
โอ ฝันมื้อนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สดๆร้อนๆ
ค่ะ
ฝันในกลางเว็น
เลยเนาะค่ะเนาะ
ฝันยามกลางวัน
ฝันกลางเว็นเลยค่ะ
บัดนี้รอบนี้เพิ่นมานี่หน้าแหล่บ่คะน้ารถ
บ่ค่ะมามื้อนี้หน้าบ่แหล่
อื
บ่แหล่เนาะ
ม
ค่ะ
หน้าตาสดใสเลย
ค่ะหน้าตา
ใส่
เสื้อผ้าก็
สดใส
ใส่เสื้องาม
ใส่แบบสวย
ค่ะใส่เสื้อแบบงาม
อื
ใส่ชุดกระโปรง
ม ค่ะ รอบนี้ก็สามห้าสองแล้วก็เก้าห้าเนาะนรถเนาะ
ค่ะเก้าห้า
บัดนี้นรถก็ตื่นเลย
บัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่น
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ขอตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตายังอยากได้อีกอยู่
เพิ่น
อ
ค่ะยังอยากได้ตุ๊กืตาเพิ่นว่าอยากได้ตุ๊กตาเล่นไปเล่นเพิ่นว่า
มค่ะ อืม ค่ะ ค่ะบ่ยาก
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิให้
บ่ยากเนาะนรถ
ค่ะ
ว่าแต่ตัวเลขเราเข้าอีกบ่ยากค่ะ บัดนี้ก็ฝันส่ำนี้เลย
ค่ะบัดนี้ก็ฝันส่ำนี้
ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของนรถซึ่งงวดก่อนสี่หกเนาะนรถเนาะ
ค่ะ
นรกเพิ่นก็โชคกะหมานอยู่ค่ะท่านผู้ชมมารอบนี้ฝันกลางเว็นค่ะ ฝันมื้อนี้เลยว่าซั่นแอดได้ยินจังซั่นแล้วก็ฟ้าวมาติดตามกับทีมงานเลยเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนรถเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะนรถขอบคุณค่ะ
ค่
ค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้ารถค่ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนารถเนาะค่ะ นารถนี่ตอนกลางเว้นเพิ่นกลับไปจังหันเนาะค่ะ ตอนเช้าเพิ่นไปจังหันเนาะค่ะท่านผู้ชม ขากลับเพิ่นก็เห็นงาไม้ตกลงมาเนาะค่ะ งาไม้ตกลงมานารถน่ะก็ตกใจขนคิงลุกเนาะค่ะ เพิ่นไปมาฮอดบ้าน เพิ่นก็อยากนอน เพิ่นก็นอนพักผ่อนเนาะค่ะ กลางเว้นเพิ่นก็นอนพักผ่อน เพิ่นก็ฝันว่าเด็กน้อยผู้เก่ามาหาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่ากะหนูนี่ล่ะเฮ็ดงาไม้ตกลงมา เด็กน้อยคนนั้นว่า แต่ว่าเด็กน้อยคนนั้นก็เคยมาบอกเลขนะโลดสี่หกที่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็สามห้าสองเก้าห้าค่ะหนึ่งตุลาสองห้าหกหกค่ะก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับเจ้คำสามตัวเต็งนำนี่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ